สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับ ท่านเข้าสู่ช่องพังพี่ดาวนะครับผม โอ้วันนี้อาหารพี่ดาว ถูกใจมากๆเลยนะครับ หลังจากที่จ้องมานานนะครับ
อุ้ยนอหัก
วันนี้คุณป้า ตัดกอไผ่ออกนะครับผม ตัดออกฝั่งนึงนะครับผม ถูกใจพี่ดาวมากๆเลยนะครับผม พอดีพี่ดาวมาบ้านนะครับแม่แม่ ก็ได้ตัดกอไผ่ ให้กินนะครับผมอีกฝั่งนึงนะครับผม โอ้โห
เอาอยู่ก่อนเอา
ดูครับคุณป้า มี หาใบไผ่มาป้อนพี่ดาวด้วยนะครับผม คิดถึงพี่ดาวมากนะครับ ถูกใจพี่ดาวเลยนะครับพี่ดาวมา ล้มต้นไผ่ให้พี่ดาวกินเลยนะครับเนี่ย กอใหญ่มากนะครับ อันนี้แค่ ยังตัดไม่หมดนะครับผมก็ยังเหลืออยู่นะครับ ก็ยังเหลือเป็นร่มอยู่นะครับเนี่ยฝั่งนี้คุณป้าก็บอกให้ตัดออกนะครับผม ฝั่งด้านนี้นะครับแต่ว่ายังไม่ได้ตัดนะครับผม เอาไว้เป็นร่มเสียดายร่มนะครับ ดูโอ้โหพี่ดาววันนี้มีความสุขมากเลยนะครับ หลังจากที่จ้อง ทุกวันทุกวันนะครับจ้องทุกวันนะครับ เพื่อ รอวันไหนจะมีลมแล้วก็กอไผ่จะเอ็นลงมาพี่ดาวก็จะได้ดึงนะครับผม แต่วันนี้ไม่ต้องรอ ตัดให้เลยนะครับ กอไผ่ยิ่งช่วงหน้าฝนช่วงนี้ใบมันสวยนะครับผม ถูกใจมากนะครับพี่ดาว กินแบบอย่างอร่อยอร่อยนะครับมีความสุข หูกระพือน้องน้ำก็ล้างแผลให้นะครับผม ต้องให้กินในช่วงนี้แหละนะครับในช่วงมีอาหาร จะได้ล้างแผลสะดวกสะดวกนะครับ นี่นะครับผม ในส่วนที่เป็นลำก็จะเอาไปปลูกนะครับผมเอาไปเพาะพันธุ์อีกนะครับ ส่วนใบก็ให้พี่ดาวกินนะครับผม ก็จะเอา ไปขยายพันธุ์ปลูกที่อื่นด้วยนะครับผมเพราะว่า หน่อไม้ ต้นไผ่ต้นนี้คือหน่อไม้ออกเยอะมากนะครับผม หน่อไม้ออกเยอะมากเลยนะครับเนี่ยช่วงหน้าฝน แล้วผมพาไปดูนะครับแม่แม่โอ้โหเนี่ย แค่แป๊บเดียวนะครับผมดูครับหน่อไม้ออกเยอะเลยนะครับ เนี่ย 1 2 3 4เนี่ยสับไปแล้วนะครับเนี่ยเมื่อเช้าก็สับไปเยอะอยู่นะครับผมมี5 6 7เนี่ยขนาดสับไปตั้งเยอะนะครับ เมื่อเช้าเนี่ย ก็คือแบบบางครั้งใครขี่รถผ่านญาติพี่น้องนะครับผม สับไปกินนะครับ คือต้นไผ่ต้นนี้ออกหน่อเยอะมากนะครับผม แป๊บเดียวออก แป๊บเดียวออกนะครับ ถูกใจพี่ดาวมากๆเลยนะครับ กินไปด้วยมีความสุขมากๆนะครับ อาหารแบบจุใจไปเลยพี่ดาว กลับมาอยู่บ้าน กลับมาถึงบ้าน มีกอไผ่รองรับเลยนะครับ อาหาร วันนี้ก็ฝนเริ่มโปรยๆนะครับผม ลูกๆว่าจะออนทัวร์ในวันพรุ่งนี้นะครับผม เป็นวันอาทิตย์นะครับ ที่จะออกออนทัวร์ วันนี้ยังไม่ได้ไปนะครับ เหมือนกับช่วงเช้าก็ตอนนี้ฝนก็ยังไม่หยุดเลยนะครับ ก็ยังโปรยๆอยู่นะครับดูท่ายืนกินของพี่ดาวนะครับ กินอย่างมีความสุขนะครับแม่แม่ไม่เดินหนีไปไหนอ่ะ ถ้ามีของกินนะครับผม ไม่หมดไม่ยอมเดินหนีนะครับ สำหรับพี่ดาว ยืนอยู่นี่แหละนะครับครับคุณปาไปตัดมาให้อีกนะครับผมโอ้ <laughs> อาหารเยอะแบบนี้พี่ดาวบอกถูกใจมากนะครับผม ถูกใจมากๆเลย ชอบมากนะครับพี่ดาว ชอบมากเลยนะครับ กินได้
ฮะ ยังไงก็
แซ่บมากนะครับพี่ดาว
ยังบ่มัก
กินไปด้วยมีความสุขไปด้วยนะครับพี่ดาว สายตาแบบฟินมากนะครับในการกิน พี่ดาวบอกขอแบบนี้ทุกวันได้ไหมนะครับ อาหารจุใจ <laughs> อาหารจุใจมาก กินอย่างอร่อยอร่อยนะครับ กินใบก่อนนะครับ พอกินใบหมดก็กินลำด้วยนะครับ กอไผ่ อันนี้เป็นกอไผ่ที่ไม่มีหนามนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าชื่อว่าไผ่อะไรนะครับ แต่ว่ามันไม่มีหนามนะครับ กอไผ่เนี่ย ร่มก็ยังเหลือนะครับแม่ๆร่มก็ยังเหลือนะครับ ร่มก็มีอยู่นะครับผมนี่ฮะ ใต้ร่มไผ่นะครับ แต่ว่ารู้สึกว่ากอไผ่นี่จะ เอ็นมาฝั่งนี้นะครับผม กอไผ่ นี่นะครับผม ใต้ร่มกอไผ่รู้สึกว่ากอไผ่เนี่ยจะ ต่ำลงเรื่อยๆนะครับ น่าจะโดนฝนแล้วก็โดนลมนะครับผม ดูครับโอ้โหใช้เท้าเหยียบด้วยนะครับพี่ดาว ใช้เท้าเหยียบ แล้วก็ใช้งวงดึงนะครับ ช่วงนี้ไม่ได้อาบน้ำ ไม่ได้อาบน้ำเลยพี่ดาวนะครับ ก็ตั้งแต่มานี่ฝนตก ทุกวันเลยนะครับแม่ แทบจะทุกวันเลยก็ว่าได้นะครับ กลับมาจาก on tour ที่ทราชก็ตกนะครับเนี่ยตอนนี้ก็ยังตก แต่ว่าตกไม่แรงนะครับ ตก เหมือนกับตกโปรยๆนะครับ นี่นะครับ ถ้าบรรยากาศแบบนี้เวลาไป on tour ก็คือแบบ ก็เหมือนกับไม่ได้ออกหาคะแนนนะครับ ไปก็เหมือนกับนอนติดฝน ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นพายุเข้านะครับผม ช่วงหน้าฝน ก็เลยพาลูกสาวพักผ่อนอยู่บ้านดีกว่านะครับ นี่นะครับ วันนี้อาหารลูกสาวแม่ๆคุณป้า ล้มต้นไผ่ให้กินเลยนะครับพี่ดาว ก็คลิปนี้นะครับผมควานโจ้ก็จะขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับแม่ๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ควานโจ้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ